วันนี้เป็นวันพระใหญ่ค่ะ เป็นวันมาฆบูชา อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าไปกราบสักการะพระเขี้ยวแก้วค่ะ ซึ่งจะประดิษฐานณท้องสนามหลวง วันสุดท้ายคือวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ ก็เลยมีคำแนะนำหรือข้อปฏิบัติก่อนที่จะเข้าไปกราบสักการะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองมาฟังกันค่ะ จะเริ่มเปิดประตูตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ แล้วก็จะมีการปิดประตู 20 นาฬิกาก็คือ 2 ทุ่มของทุกวันค่ะนำบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ ไปแสดงออกตรงทางเข้าอะค่ะ เขาจะห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปโดยเด็ดขาดเลยนะคะ และไม่ต้องนำดอกไม้หรือพวงมาลัยมานะคะ เพราะว่าหน้าที่ทางเข้าเนี่ยเขาจะมีให้อยู่แล้วค่ะ การแต่งกายต้องแต่งกายสุภาพนะคะ ห้ามชุดสีดำ ห้ามแขนสั้นขากุดอะไรต่างๆ นี่ห้ามหมดค่ะ น้องหมาน้องแมวก็ห้ามเข้าไปนะคะ และห้ามนำวัตถุหรือของมีคม วัตถุไวไฟ ไฟแช็กมีดคัตเตอร์ เข้าไปในงานเด็ดขาดค่ะ เมื่อพร้อมแล้วไปค่ะ ไปกราบสักการะถึงบุญคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา อันหาที่สุดมิได้เลยค่ะ